Combo A คูณ 18 ไปเลย ดอกนี้ฟาดไป 3,240 ก็ big win ไปเลยสิคะก๊อกก๊อกก๊อกก่อนชมคลิปนี้นะคะ ฟังหมวยนิดนึงนะ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงแล้วก็ความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคน ต่อไปก็รับชมความสนุกสนานจากช่องอมวยช่วยเบ็ดได้เลยจ้า ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่องอมวยช่วยเบ็ดจ้า กลับมาเจอกับน้องหมวยและเกม Lucky Neko สุดปังพลังแมวอีกแล้วค่ะทุกคน ก็มาอยู่กันกับเกมนี้เกมเดิมนี่แหละค่ะ บอกได้เลยว่ามันแตกดีแตกปังอลังการจริง ๆนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะ bet เท่าไหร่ bet มาก bet น้อย ยังไงก็ปังจ้า เอาละค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้กติกา Playtable ต่างๆ สามารถดูตรงนี้ก่อนได้เลยนะจ๊ะ และใครนะคะที่ยังไม่กล้าเล่นเกมนี้ก็เข้ามาดูน้องหมวย bet ได้เลยนะจ๊ะ จะได้ไม่ต้องเสี่ยงด้วยค่ะ ดูหมวยเป็นแนวทางไปก่อนนะจ๊ะ เอาละค่ะวันนี้ขอ bet ละ 100 กรุบๆ แล้วก็ turbo spin ไปเลยนะคะ ยาวๆไปเลยจ้า ยังไงคะวันนี้มาลุ้นช่วยกันนะจ๊ะ ไปค่ะไปค่ะ เอ้า ทุกคน โอ้โห มาไวเกิน เอาละค่ะ เข้า free spin 10 รอบแล้วไปดูกันจ้าอะยังไงคะยังไงนี่มาก่อนเลยนะจ๊ะคูณ 4 ของเรา โอ้โห มาเป็นคูณ 6 แล้วจ้า ไปค่ะไปค่ะอีก 9 รอบยาวๆเลยค่ะทุกคน โอ้โห น้องเมียวคูณมา12จากคูณ 12 ไปแล้วนะคะณจังหวะนี้ปังมากค่ะอ่ะไปกันต่อเลยทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่คูณ 14 แล้วนะคะยังไงคะตอนนี้คูณ 16 ไปแล้วจ้า ยั่วๆไปเลย อีก 5 รอบค่ะทุกคนยังไงคะ combo A คูณ 18 ไปเลย ดอกนี้ฟาดไป 3,240 ก็ big win ไปเลยสิคะ oh my god ปังมากจ้า เหลืออีก 4 รอบค่ะทุกคนไปกันต่อยาวๆเลยค่ะ ยังไงคะยังไง มาหรือเปล่ามาหรือเปล่าเหลืออีก 2 รอบเท่านั้นน้องเหมียวมาเพิ่มเป็นคูณ 22 แล้วจ้า ขอ combo หน่อยค่ะ มาแต่ตัวคูณนะคะ รอบสุดท้ายว่าไง โอ้โห ตัวคูณเยอะมากเวอร์ทุกคนเสียดาย combo ไม่เข้าเลยจ้า total win ของเราวันนี้ก็ 4,800 เบาๆค่ะทุกคน อ่ะยังไงคะทุกคน บวกมาเท่านี้ยังไม่สาแก่ใจอีหมวยค่ะ ไปกันต่อนะคะ bet ละ 200 ไปเลยนะคะ ตอนนี้ขอเพิ่ม bet ขึ้นมาอีกหน่อยกระตุ้นหน่อยจ้า อ่ะ turbo spin ไปเลยเหมือนเดิมจ้า นี่ไงคะน้องเหมียวมาเลยจ้าคูณ2ยั่วๆไปเลยอ่ะไปกันต่อค่ะ spin รัวๆไปเลยค่ะทุกคน วันนี้ขอแบบปังๆหน่อยนะคะ นี่น้องเหมียวคูณ4มาแล้วจ้า ได้ไป480นะคะ ไปกันต่อเลยค่ะทุกคน ไปจ้าไปจ้า โอ้โห ทุกคนดอกนี้ เต็มหน้ากระดานเลยจ้าคูณ2รัวๆไปจ้าคูณ2ไปอีก มาอีก scatter อีกหนึ่งกลุ่มค่ะมาหรือเปล่า ต้องแบบนั้นจ้า feature spin มาอีกแล้วค่ะทุกคนต้องให้มันได้แบบนี้นะคะ ไปกันต่อเลย ยังไงคะยังไง นี่คูณ4จ้า จังหวะนี้นะคะมาค่ะเริ่มมาดีรอบนี้ขอปังๆเลยนะคะ น้องเหมียว คูณ8ไปแล้วจ้า มาจะขอ combo หน่อยค่ะทุกคนน้องเหมียวคูณ10ไปแล้วนะคะณจุดนี้ combo มาหน่อยนะคะ มาหน่อย มานิดๆก็ยังดีนะคะ โอ้โหปาไปคูณ12แล้วจ้าตอนนี้อะยังไงคูณ14เหลืออีก4รอบค่ะทุกคนขอ combo หน่อยนี่มาแล้วจ้าคูณ16ของเรา combo เน้นๆของเราอะ ไปค่ะยังไงคะขอจัดหนักจัดเต็มหน่อยอีกสักดอก2ดอกนะคะ1รอบสุดท้ายของเราอะยังไงคะมาหรือเปล่าโอ้โหทุกคนตัวคูณจะเยอะไปไหนคะเสียดายจริงๆทุกคน combo ไม่เข้าเลยเข้า free game มา2รอบนี่ก็ถือว่าไม่ได้บวกหนักแบบเท่าที่ควรนะจ๊ะแต่ก็กำไรอยู่นะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็เกือบหมื่นอยู่นะคะทุกคน 8,000 กว่าก็ถือว่าได้อยู่สำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้อยู่ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องอมวยช่วยเบ็ดไว้ด้วยนะคะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเกมดีๆแตกมันๆจากช่องอมวยช่วยเบ็ดค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องหมวยต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปแล้วนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ